สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาปั๊มเงินกันหน่อยครับก็จะมีแพ็คเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เปิดนะไม่รู้แพ็คอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยครับมันเป็นแพ็คละ500นะแล้วก็จะมีเศษเนี่ยอันนี้มันก็ลุ้น9699เขาบอกว่าอันเนี้ย rate มันออกค่อนข้างที่จะดีเลยก็ขอลองหน่อย rate มันออกดีจริงๆไหมนะครับเป็นแพ็คข้อเสนอ EURO Moments ก็จัด20แพ็คนะแล้วก็เราจะเหลือเศษ 6,000นะเดี๋ยวไปจัดพวกเศษนะเดี๋ยวผมก็ไปประเดิมพวกนี้ก่อนโอเค จัดพวกนี้ก่อนครับ ไปประเดิมไว้ก่อนล้างโชคก่อนโอเคก็ไม่ค่อยดีนะเปิด2ครั้งมันได้2ครั้งอันนี้ก็เปิดล้างดวงออกไปก่อน ประเดิมเห็นไหมวอล์กล็อกไปแล้ว ล็อกไปแล้วสวิตเซอร์แลนด์ GK เรียบร้อยครับไม่มีอะไรนะตอนนี้ก็ไปเลยครับ อันนี้เราก็ประเดิมมาแล้วเดี๋ยวไปอันนี้ดีกว่าอันนี้ก็ ผมก็ล่อสัก2แพ็คเลยดีกว่าครับ โอเคครับไปเดี๋ยวไป2แพ็คแรกเลยครับก็ประเดิมไปเลยครับก็ไปแบบรวดๆเร็วๆนะก็ไม่นานนะคลิปนี้ก็ไม่นานเลย เพราะว่ามันแพ็คอะไรก็ไม่รู้ครับก็ลองหน่อยดิ rate ออกดีอันไหนออกดี เห็นจะออกดี ทีละ2เหรอ ทีละ2วอล์กไป ออกดีจริงหรือเปล่าฝรั่งเศส ST สิ CM โอ้โหฝรั่งเศสกินมันตัวไหนเนี่ย93โอ้ ทีละ3ดิ ไปเด้ ดีจริงหรือเปล่า โอ้โหที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย โอ้ยมันอะไรมันมาธงแต่ประเทศอะไรวะ อุ้ยอิมโบโลเฮ้ยตัวไหนเนี่ย อิมโบโล the moment โอ้โหเฮียตัวละ25 ล้านนี่วะก็ไม่เท่าไหร่นะ ต้องทีละ3วะ ออกดีจริงหรือเปล่าวะ โดนต้มแล้วมั้งเนี่ย วอล์กหน่อยทีละ3เบลเยียม CM โอ้โห ST ลูกากูหรือเปล่า น่าจะลูกากูนะ โอ้โหเฮียตัวเล็กด้วยครับ ออกยากว่ะทุกคน ไม่ค่อยดีนะผมว่า ดูดิ โคตรเกลือ ไป เอาทีเดียวเลยว่ะ มันล็อกหรือเปล่าวะอ๋อโคตรยากเลย5แพ็คสุดท้ายสเปน CM ใครอะ โอ้โหอันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหดีนะได้150 ล้าน ถือว่าโอเคอยู่เหลืออยู่5,000 5,000แล้วจัดอะไรดีอะ นี่อันนี้ไงได้อันนี้อยู่ ได้มา100 M นะไม่ใช่ ถือว่าเยอะหรือเปล่าวะ อ๋อดีนะวอล์ก อังกฤษ CM โอ้โหฟิลโฟเดนตัวใหญ่ด้วยขอตัวใหญ่ โอ้โหตัวเล็ก เอาไปแลกได้อยู่ได้ทีละ7 ล้าน กดไปเลย โอเค ปึ๊บโอ้โหสวิตอีกแล้วเบื่อสวิตเซอร์แลนด์มันออกบ่อยโคตรเลยนะ มีแต่สวิตเซอร์แลนด์ทั้งนั้นเลย โอ้มาแต่แม่งกับชาก้าเนี่ยมาทำห่าเลย เหลืออยู่3,000นะก็มีรู้ได้ไหม เขาบอกอันนี้ ดีกว่าอันนี้ก็ขายได้อยู่ ล็อก90แน่นอน โอ้โหไม่วอล์กเลยวะ โอ้โห แย่จัดวะเนี่ย แล้วก็อันนี้200กดไป ถือว่าเกลือนะ เกลือหรือเปล่าเนี่ยได้ร้อยกว่า M เอง โอ้โหธงอะไรก็ไม่รู้กดแม่งแล้ว ธงอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็อันนี้500ได้อยู่ เปิดมันหมดทุกอันนะ อย่าไปหาเปิดนะผมคนไอแพ็คนั้นนะผมว่าแม่งเกลือชิบหายเลย เกลือจัดเลยนะ สเปน โอ้โหกิวันโดว่ะ97จะเก็บไปแลกเปลี่ยนได้อยู่ นี่ก็600นะครับ ไปรัวๆรัวๆแบบรวดเร็ว ปึ๊บสเปนอีกแล้ว CM ตัวเดิมมั้ยหรอ ตีบวกได้เว้ย อย่างน้อยก็ตีบวกตัวเมื่อกี้นะเมื่อกี้ผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะ รุดกุลิตเลยดีกว่า มาอีกตัวไปสเปน3ตัวเป็นมัชเชตีขายเป็นน้ำเงิน ตุรกี CB โห กดไปเลยครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ขอได้อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตัวอะไรเนี่ย <coughs> ยังไม่ได้ตัวแพงนะตัวที่แบบว่าขายไม่ได้ยังไม่ได้ตัวแพงมาอะตุรกีนะ ตัวเดิมเลย นะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็สรุปก็ เกลือจัดเลยผมว่าอย่าไปหาเปิดนะผมว่าไม่เกลือชิบหายเลยก็มันได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน ได้ตัวนี้มา2ตัว ขายได้เท่าไหร่150 ล้าน ได้150 ล้านนะ แล้วก็อีบัลโล่ไปตัวหนึ่ง150แล้วก็เดี๋ยวพวกนี้ไปเอาไปแลกเปลี่ยน7ตัวละ7 ล้านได้อยู่ครับ แลกก็รวมๆแล้ว200 ล้านเองครับ ก็ถือว่าเกลือครับ ก็ ใครอยากไปเปิดก็ลองไปเสี่ยงดวงดูครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะไอแพ็คเนี่ย แพ็คนี้ออกค่อนข้างยากนะ ผมว่าออกแบบ rate ไม่ได้ออก ผมว่ามันล็อกให้เรา walk อยู่ 2-3 เที่ยวนะ ออกยากจัดเลยก็ใครอยากเสี่ยงดวงก็ไปครับ แต่ผมรอบหน้าผมไม่เอาละ เพราะว่ามันได้น้อยเกินเนี่ยมันล่อตาล่อใจเรานะ เพราะว่าแพ็คเนี่ยมันเป็น 88 ถึง 89 ถึง 99 นะ ก็คือ 88 ถึง 99 ก็ส่วนใหญ่ก็จะออก 90 91 ประมาณนี้ แล้วก็ 99 เนี่ยออกยากมาก ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ